ก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ผลตรวจชิ้นเนื้อนะคะเป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยด้วยความร่วมมือของ เอ ไอ เอ กับโรงพยาบาลในโครงการ เอ ไอ เอ Smart Network ที่นี่มีทีมผู้ชำนาญการรักษาควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนเกินลดปัญหาการเคลมให้คุณใส่ใจกับการรักษาส่วนที่เหลือให้เราดูแลลูกค้า เอ ไอ เอ มั่นใจเลือกโรงพยาบาลในโครงการ เอ ไอ เอ Smart Network
พี่ดื่มแล้วขับอาจถึงตายนะ
ไรหรอกกินไปนิดเดียวเอง
แล้วถ้าเป็นล่ะหนูกับแม่จะอยู่ยังไง
ไม่ไรหรอกนะ
ดื่มแล้วขับไม่ได้ดับแค่คุณคนเดียว
ใหม่ป๊อปปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปากวิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัมดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกป๊อปกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บ
ใครๆก็อยากให้ผ้าหอมเหมือนตากแดด ใหม่ดาวนี่ลักซ์เพิ่มประสิทธิภาพ ช่วยต้านกลิ่นอับสี่เท่ารู้สึกผ้าหอมสดชื่นเหมือนตากแดดตลอดวัน ใหม่ดาวนี่ลักซ์
เบื่ออยู่หรือเปล่า ลองนี่สิใหม่กรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบปรุงรสเคี้ยวเพลินไม่มีเบื่อกรอบอร่อยได้ประโยชน์จากข้าวไทยมีสี่รสชาติให้ลองรส original รสข้าวโพดรสไก่บาร์บีคิว และรสชีสกินง่ายไม่เลอะมือ กรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบอร่อยกรุบหาซื้อได้แล้ววันนี้
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ใหม่ป๊อปปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปากวิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัมดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกป๊อปกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บ
ซันซิล gen ใหม่ เปิดตัวพร้อม Baby Monster มาสะบัดผมสวยไปพร้อมกับซันซิลและ Baby Monster ลองได้แล้ววันนี้
ฟันเนี่ยสะอาดชัวร์แต่ส่วนอื่นอาจดูแลไม่ทั่วถึง
ใช่แบคทีเรียตกค้างอาจสร้างปัญหาต้อง Listerine Total Care ซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปากเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี Listerine
สนับสนุนโดยเบลซิตเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าทหารกัมพูชาเนี่ย
ผมกลับมาแล้วนะ กับ เอ เอ Vitality รูปแบบใหม่
พี่มา
ปลดล็อกเป็นแพลทินัมให้ทันที Vitality โบนัสสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องรอสะสม
และยังมีของให้เลือกทุกเดือนด้วย มาไหม
พี่มาพี่มา
ที่ให้เลือกเยอะเพราะผมอยากให้คุณสุขภาพดี ยิ่งสะสมคะแนนได้สูง ยิ่งเลือกรางวัลได้มาก สำหรับสมาชิก เอ เอ Vitality Plus ได้เลือก Active Reward เพิ่ม เอ เอ Vitality รูปแบบใหม่เพื่อทุกก้าวของสุขภาพ
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุง ให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วย Rejoice ทรี in วัน
ใหม่ปะปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปาก วิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บ กลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟู ล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
หอมแรง ฉุนไป หอมละมุน ดีกว่า อยากหอมละมุนซักด้วยโอโมพลัสใหม่ มี Duo Boost ให้ผ้าสะอาด หอมละมุนสี่สัปดาห์ หอม
ฟรีกระเป๋า Hello Kitty ถึง สิบห้า มีนาคมนี้
ซูชิโร่ เราส่งมอบซูชิแท้ๆ สด อร่อย เพื่อทุกคน ซูชิโร่ซูชิสายพานยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
โค้งสุดท้ายส่งสองทาโร่รักโลกโชคเด้ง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 
ขยะเป็นเชื้อเพลิง โชคเด้งมาก
เดือนสุดท้ายโชคคูณสองตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทาโร่รักโลกโชคเด้งส่งเลย
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise นอยผมชี้ฟูเหรอ ไม่ใช่ฉันแน่นอน ด้วยซันซิลสูตรใหม่ พร้อม Amino Silk Complex ชโลมความชุ่มชื้นให้ผมเส้นต่อเส้น ผมนุ่มพลิ้วกว่าแพรไหมถึงสองเท่า จากผมชี้ฟูเป็นผมซิลใหม่ซันซิลลองเลย
ใหม่ปะปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปาก วิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บ กลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ให้ทายเราอยากได้อะไรสิ้นปี บักเก็ตไก่ทอด เค เอฟ ซี
Santa Claus จัดให้
ฟินยกกำลังสองฉลองสิ้นปี กับใจฟูบักเก็ต สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และฟินฟินบักเก็ตเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
วันหนักๆของเจมส์ลุยโคลนสู้คราบหนักเลอะแค่ไหนก็ไม่กลัว
เจมส์ใช้บรีสูตรเซรั่มเข้มข้น
ด้วย Ultimate Serum ช่วยขจัดคราบหนัก หอมนาน สี่สิบห้า วัน สะอาด หอมสุด
ฟรีกระเป๋า Hello Kitty ถึง สิบห้า มีนาคมนี้
สนับสนุนโดย ท้องอืดเคี้ยว แอร์เอ็กซ์ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ไร่ทิพย์ถั่วลิสงคั่วหอมเจียว น้องใหม่ถั่วลิสงคั่ว mix กับหอมเจียว กรอบหอมเคี้ยวเพลิน มันเต็มเม็ด
ผู้ชมครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน เมื่อมีอาการคันซีมาโลชั่น ยูโรปังพกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปังอร่อยทุกที่ทุกเวลา ไม่เลือกครีมเปลี่ยนสีผม ดี Cash Master Mask เนื้อครีมเกลี่ยง่ายได้สีตรงใจ มาม่าครับ support ทุกความขี้เกียจ แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยโปรตีนเก้ากรัม ประโยชน์เต็มกล่องอร่อยคุ้มค่า ดื่มทุกวันได้ทุก gen
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์อีกช่วงนะครับช่วงนี้อยู่กับผมภาคภูมิและคุณอรัชพรนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังมีให้ตามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะหยุดยิงกันไปแล้วนะฮะที่ปราสาทคณาเนี่ยนี่เป็นเป้าหมายแรกๆนะครับที่ทหารไทยเนี่ยได้ปะทะกับทหารกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาเนี่ยโอ้โหแล้วก็มาสร้างบันไดพันแปดอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดขั้น
ค่ะ
นี่ฮะนี่คือคลิปเหตุการณ์ในช่วงที่